ไป วันนี้นะครับผมจะมารีวิวท่อผ่านะครับ ของ M Speed นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะให้ปอนๆนะครับกับเจ้ากุ้ย ไปเอานะครับเขาฝากมาที่บ้านไทยแลนด์เนอะ ฝากมาอีกร้านหนึ่งนะฮะ ร้านทอมอเตอร์นะครับมีหลายร้านนะครับไปลงที่ทอมอเตอร์ปราสาทนะฮะ ลงผิดร้านนะฮะ ไม่ได้ลงผิดร้านนะครับฝากมานะฮะเป็นของ M Speed นะฮะ ไปแล้วนะครับเจ้ากุ้ยกับเจ้าปอนไปเอานะ มาแล้วนะครับ เจ้าสองเกลอนะฮะ สองหนุ่มนะฮะมาแล้ว ให้มาใบเดียวใช่ไหม ไหนเอามาลงมา
ขอพี่กุ้ยขอทดสอบหน่อย
มา เอามาลง
เป็นรอย
วางลูกวาง คนสวยเอาวางลงข้างล่าง เขียนว่าอะไรอันนี้อะไร ปอนอ่านให้หน่อย
ไหนซิมาลองดู
นี่
ฝากให้
ฝากให้ทอเรซิ่ง
โร ซิ่ง
โอเค
ทอเลซิ่ง
มาเอามามีดมา ผ่ามาเลยเจ้ากุ้ย ไม่ต้องกดลึก
อย่าโดนท่อ
เรามาดูกันนะครับว่าท่อ M Speed M Speed M Speed เดี๋ยว
พี่เจมก็ถือ
M Speed ใช่ไหม
อู้ก็สวยอ่ะ
M Speed นะฮะ ตัวนี้เป็นผ่าลั่น ผ่าดังผ่าแพร่เดี๋ยวแกะดีๆลูกมา
แกะตรงไหน
แกะกุ้ยเอามีดมา ฝากให้ทอเรซิ่ง
วัดเยอะก็
เดี๋ยวอันนี้
ท่อโคตรยาวโคตรสวย
ท่อย่นเวฟ 110i คอ 1/1.1 อ่ะแกะดีๆสิ
แล้วกุ้งอันนี้กี่บาท
ยังไม่รู้ราคา เนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อนะฮะจาก M Speed นะฮะ
M Speed เปลี่ยนป้ายโลโก้ใหม่นะ
อันนี้รุ่นใหม่เป็นท่อย่นนะครับตัวนี้
ให้ผมดูหน่อยสิผมอยากเห็นเลย อู้ เขาท่อกี่มิลเนี่ยโคตรยาว
นี่ จากคุณไตรภพนะฮะส่งมาให้นะฮะ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ
คุณไต่พบ
บอกว่าฝากรีวิวให้ด้วยเป็นท่อของ M Speed ตัวนี้เป็นผ่าดังนะฮะ ผ่าดังผ่าลั่นผ่าแพร่ ที่จริงท่อดังแบบนี้ก็ไม่ค่อย
ยาว
ไอ้นั้นเท่าไหร่นะครับเราไม่ค่อยได้จำหน่ายเท่าไหร่นะฮะส่วนมากเราจำหน่ายผ่าหมกนะฮะเน้นผ่าหมกนะฮะทุกๆยี่ห้อเลยนะครับ
เน้นมอก
เน้นมอกนะครับเจ้าปอนว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ตัวนี้นะครับก็ ไม่ขัดใจนะฮะพันธมิตรเรานะฮะอย่างคุณไตรภพนะฮะ
โอเค
อ่ะอย่าเอามานี่มาวางก่อนสวยไหมปอน
พัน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 
อ่ะ โอ้เดี๋ยวดูก่อนM Speed Thailand โอ้ยสวย
ชื่อมัน
โคตรสวย
น่าจะลั่นน่าจะดังน่าจะ อันนี้เป็นท่อย่น
น่าจะว้าว
โอ
ลองดูอ่ะ
้
เมื่อกูเนี่ยลองกับคันเดิมๆ
โอ้เดี๋ยวเรามาลองกันเนาะ
โอ้ทรงโคตรคือป้ายโคตรสวยอ่ะ
โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test กันดูหน่อย ว่าเสียงมันจะลั่นแค่ไหน
เท
เรามารีวิวให้ดูก่อนใส่กระรถปอนๆก็ได้เนาะ
คันไหน
ใส่กระรถคันนี้ก็ได้
ใส่แล้วไม่ถอดนะ
เยอะ M Speed ตัวนี้เป็นโลโก้ใหม่เดี๋ยวเนาะ โลโก้ใหม่
โลโก้ใหม่ครับ โลโก้เก่ามัน
อ่ะตัวนี้
มันเป็นสีเหลืองโลโก้เก่า
เอาแกะมาดูเลยแกะมาดูเลยครับ โอ้ยเบื่อขาคนนี้
หายเจ็บแล้วลุงกุ้ง
หายเจ็บแล้วจะได้ซ่าต่อใช่ไหม
ใช่
สวยไหมปอน
โคตรสวย
เขา
ป้าย
ต้องแกะสวยๆมา
ฝากมาลงบ้านนาทายใช่ไหมแกะเลยไม่เป็นไรหรอก
แกะเลย
ฝากมาลงบ้านนาทายใช่ไหมบ้านไทยแลนด์ แกะมา
อุ๊ยดูใช่
มีด
ดูใช่
แกะมา เสียงน่าจะดังปอนเดี๋ยว อันนี้มีกรวยโอ้โห
เท่
ตะแกรงนี่
ผ่าแพร่นี่
น่าจะน้าไม่ลุงไม่เคยรู้น้าไม่เคยรู้เลยอันนี้
มันจะรู้
ย่น
ดูก่อน
สวยไหมปอน
สวยเลยติดใจเลย
เปลี่ยนกับโอราชบุรีของเองไหม
เปลี่ยน
ไอ้ยา เปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
น้าเจ้าโอราชบุรีเองเอาตัวนี้เปลี่ยนแน่นะ
เปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ยาก อันนี้นาดูไปแล้วน่าจะประมาณ ไม่ถึง900
โคตรสวยอ่ะ
หรือ900กว่าอะไรนี่แหละราคาน่าจะประมาณนั้นนะ M Speed นะ แต่ของเองพันกว่า ไหนลองเสียบดูดิ ฮึบ
โอ้แต่คอท่อโคตรยาวอ่ะ
โอ้โห
โอ้
อย่างยาวเลย ไหนปอนหันมานี่ให้พี่ๆน้องๆเขาได้ดูด้วย โอ้โห อะไรตรงสปริงตรงนี้นะไหนปอนลองถอดมาดิ
ตรงไหน อันนี้
อันนี้มันมีสปริงด้วยนี่
แบบสปริง
มีครับ
โอ้มีสปริงจับด้วย
ยึด
นี่
คอท่อสองอัน
ขอโทษสองท่อนไม่ใช่สองอัน สองอันก็ได้ นี้กับนี้ สปริง ตาลมันมีสองท่อนเนี่ยตาล
มันมีสองท่อน
อันนี้น่าจะ25 26
นั่นแหละครับสองท่อน
เนาะ
มันสวมกัน
อันนี้น่าจะ25
ตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้เลย
โคตรสวยอ่ะ
นี่ อันนี้25มิลอันนี้26มิลนะฮะน่าจะอย่างนั้น น่าจะใช่นะครับสำหรับท่อรุ่นนี้
กินด้วยพี่ดำ
25กับ 26มิล
โคตรเกินอ่ะ
นี่โอ้สวยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเทสเสียงทดสอบดูนะครับสำหรับน้องๆที่ชอบผ่าดังผ่าลั่นผ่าแพร่
พ่อหนูเด็
ผมว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับ M Speed ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ เจ้าปอนปอนบอกว่าจะเปลี่ยน
เอาครับเอา
ใส่เวฟ 110ของประกอบ
เอาเลยใช่ไหม เปลี่ยนแน่นะ เปลี่
เงินมา
ยนกับโอราชบุรีนะ
ไม่ถ้าเสียงก่อน
ฟังเสียงก่อนนี่ไอ้ยะอันนี้น่าจะดังเลย
น่าจะดังเพราะ
จะดังเพราะ
ไหนเอามาดูก่อนขอดูหน่อย
ชาตัวเจ้านั่นยัง26เลย
ขอดูก่อน
26 28นะ
สวย
ตาลอันนี้โลโก้ใหม่เดี๋ยวเนาะ
ภาพตัวใหม่
ถ้าตัวเก่าไอ้นี่จะ
โคตรโลโก้ เหลือง
อันนั้นใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้จะใหญ่เนาะ บางๆเอง
ยิ่งเบายิ่งวิ่ง
ใส่เบาๆ
นี่ตะเข็บนะครับในการเชื่อมสวยงามเลยนะฮะแต้มมา2จุด
ปอก
เป็นท่อย่น
ตุ้ม
เดี๋ยวมาดูก่อน
ปักเรียบร้อย
ท่อย่นเวฟ110i นิว คอ 1/1.1
ถ้าแบบเสียงมันเพราะแล้วเอาไปเทสแล้วเสียงมันเพราะมันเปลี่ยนเองเลย
เห็นไหมยังว้าว
พี่ตาลไม่ต้องลำบาก ขี้เกียจเสียค่าแรงให้พี่ตาล เข้าใจปะ
โอ้ใช้ได้เลยนะงานเอ็มเนี่ย น้าตาล
ครับเชื่อมสวย
เชื่อมสวยนะฮะงานนี่
นี่ตรงนี้
เออ
ตรงเนี้ย
เออ เออ
ตรงปลายกลวย
สวยเกือบเท่าเด็ก
ถือว่าดีนะเนาะ
ครับ
งานก็ไม่ได้แตกต่างจากไอ้นั่นเด
แดง
โอ้แดงแดงเขาดีอยู่แล้วแต่เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากโอราชบุรีนะ ดูไปแล้วเนาะ งานสวยแต่ตัวนี้เขาจะทำเป็นลักษณะแบบ
เหลี่ยม
เหลี่ยม เชื่อม
แล้วให้มันยืดยาวขึ้น
ให้มันจะโอ้ ตาลอันนี้ให้มันเลื่อนได้
ครับ
โอ้ใช่นะครับใช่นะฮะให้มันเลื่อนได้นะครับ
แต่ไอของโอมันมีแค่จุดเดียว
อันนี้ใส่หู
พี่เชื่อไหมของโอน้องไม่ชอบโลโก้เอ้ยน้องไม่ชอบไอ้วงกลมตรงโลโก้
นี่
น้องไม่ชอบ
ไม่สวยนี่
ใช่
เอาแล้วทำไมเล่นแต่โออ่ะ
ก็
ชอบเสียง
ชอบเสียง
ชอบเสียง แต่โลโก้มันแบบวงกลมแต่ไอ้เวลามันเขียนอะสวยแต่โลโก้มันวงกลมเกินไม่ค่อยชอบ
อ๋อ มันไม่เป็นรีแบบนี้
นั่นแหละมันเป็นวงกลม
มันจะกลมกว่านี้นะ
นั่นแหละ
เนาะ ที่จริงแล้วนะอยากได้โลโก้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสวยกว่า
สวยกว่าเนาะ
มันแดงนะ
เหมือนของไอ้ GMT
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 GMT เหรอ
เป็นสี่เหลี่ยมเลย
ไม่มันก็เอกลักษณ์แหละแล้วแต่ชอบนั่นแหละ
แต่แบบเนี้ยสวยแต่ว่าไอ้แบบโออ่ะมันไม่ค่อยชอบ
นี่ก็สวย อันนี้เป็นวงรี อ๋ออันนั้นมันกลมเกิน
มันเป็นวงกลม นั่นแหละ
มันกลมเกินก้อนๆหวีเลือกอีกนะ แล้วเจ้ากุ้ยชอบแบบไหน
ได้หมด
เจ้ากุ้ยสายควันชอบแบบไหน
ชอบแบบเดิมมากกว่า
นี่
ไม่อยากโดนจับง่าย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เชื่อมดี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  เชื่อมดีเชื่อมดีเชื่อมดี งานสวยน้ำหนักเบาเลยนะฮะน้ำหนักเบา
ถือมือเดียวยังได้
น้ำหนักไม่หนักนะฮะเนื่องจากว่าเป็นท่อย่นด้วย
มาไปล้างมือก่อน
โอ้ย
พ่อรู้มันแพงมันเปื้อน
แล้วเราจะ
เปื้อน
เอาโอ
โอโคตรเบา
ไหนจับมือ
โอกับแดงมันพอดีพอดีน้ำหนักอะเนาะ
อันนี้2ท่อนนะครับอันนี้25มิล อันนี้26มิล
โคตรใหญ่
นะฮะเพราะว่าดีสวมเข้าได้
เอามานี่ นี่ก่อน
ลองไปใส่ดูดิไม่ลองไปวัดดูหน่อยที่ปอน สั้นไหม เดี๋ยวปอนสนใจแล้วนะฮะไม่มันต้องถอยหลังอีก ใช่ไหมตาล
ครับ
เอาตาลเอาคอโทมาวัดดูดิ นี่ไงก็เอาทำไงก็ได้แต่นี่มันตรงนี้
มันยืด
ใช่ อ่ะเดี๋ยว
เสียบดิพี่ตาลเสียบ
ช่วงเย็นๆนะครับผมจะ เทสเสียงให้ดูนะฮะ
เสียบก่อน
โอ้ โห อย่างยาวเลยเนาะ คอยาวมากนะครับ ยาวมาก ท่อย่น อ่ะเดี๋ยวช่วงเย็นๆ เทสเสียงให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
ตีตูดคนได้ด้วย